บีมกับอิสกะ
เที่ยว Matsumoto
สวยจังเลย
สวัสดีค่ะ
そうなのじゃよ。1、2、3って言うんだよな。そうなのじゃよ。
あとは事務作業。
事務作業もするんですか？
คนญี่ปุ่นเขาไม่หลุดจากบทบาทเลย
すごい有名な人なんだって、あなた。
ちょっとですね。 <laughs> เย้そうだよ。
ฤดูร้อนนะน้ำเย็นมากๆแต่ว่าฤดูหนาวอะน้ำอุ่นจริงหรือเปล่า ทำไมนาฬิกาอยู่ขนาดนี้
ก็เขาเป็นคนตรงต่อเวลา อุ๊ย อันนี้คือบ่อน้ำที่กินดื่มแล้วจะกลายเป็นเด็ก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีมเซนเซค่ะ
บีมチャンネルへようこそ。เย้
เที่ยวญี่ปุ่นกันอีกแล้ว
やったー
วันนี้ค่ะเราอยู่ที่นี่เลยสถานี
มัตสึโมโตะนะครับ
จังหวัดอะไรเอ่ย
นากาโนะนะครับ
ไกลจากโตเกียวไหม
ไกลอยู่นะ
จังหวัดนางาโนะอยู่ตอนกลางของประเทศญี่ปุ่น ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงและธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ค่ะ และวันนี้พวกเราได้มาเที่ยวกันที่เมืองมัตสึโมโตะ
ที่นี่เขามีอะไรสวย
ปราสาทครับ
อ๋อไปดูปราสาทสไตล์ญี่ปุ่นกัน เดี๋ยวเราจะไปจากสถานีไปเลย แล้วก็พาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวน่ารักน่ารักของเมืองมัตสึโมโตะกันนะคะ
เย้
ไปกันเลย
ไปกันเลย
เดินไปก็ได้นะทุกคน แต่ว่าเราขึ้นแท็กซี่ไปก็ได้
ใช่จริงๆเดินไปก็ได้เมื่อคืนนะเราได้เดินนะประมาณ15 นาที ไม่ไกลนะไกลมาก แล้ววิวสวยมากสวยสวยนะ
ใช่
เอ้ย
อะไรอะไร
ใช่แล้วค่ะ ถ้าใครไม่อยากนั่งแท็กซี่ก็เดินออกกำลังกายไปได้นะ ระยะทางประมาณ 1 กิโลนิดๆเอง ส่วนถ้านั่งแท็กซี่ก็อยู่ที่ราวๆ640ถึง740 เยนค่ะ
ประตูอัตโนมัตินะครับทุกคน
ดูแล้ว 740 เยนเพิ่มมา 1 รอบ เพิ่มมา1เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ1จึ๊กประตูนะคะทุกคนลงแท็กซี่แล้วไม่ต้องปิดนะ
ไม่ต้องปิดก็ได้
เดี๋ยวเขาปิดให้เองนะนั่นไงมองเห็นแล้ว
เย้
เย่เย่เย่ก่อนที่เราจะถึงข้างในเนี่ยมีนี่ด้วยสำหรับใครที่ต้องการไกด์ฟรีนะคะ Volunteer Guides in English โอ้ดีมากเลย
นี่คือ Notice free of charge นะครับ Smile โอเค
ขอแค่รอยยิ้มของทุกคนกลับไป คุณลุงที่ฝึกพูดภาษาอังกฤษก็จะมีความสุข ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้
โอ้
Hello.
I'm from Thailand.
Thailand. Wow. Far from here.
Yes. Have you ever been Thai?
No, I'm sorry.
How did you learn English?
The first time I learned English was when I was in the junior high school, 12 years old. And now I'm 75 years old, so more than 60 years.
Your English is better than me.
And <laughs> Matsumoto Castle is very beautiful, so please come to see. Thank you.
Thank you.
โอ้โห ขอตกใจ คุณลุงอายุ 75 แล้วสุดยอด ใครมาเที่ยวปราสาทแล้วเจอคุณลุง เรียกใช้บริการกันนะคะ
เราจะเห็นปราสาทแล้วนะ
นี่
โอ้สวยจังเลยอุ้ยข้างในสวยกว่าที่เห็นข้างนอกอีก ปราสาทนี้นะคะได้รับการยอมรับจากญี่ปุ่นนะคะ ให้เป็นสมบัติของชาติ ซึ่งในญี่ปุ่นมีทั้งหมดแค่ 5 ที่เท่านั้นนะคะ เป็นปราสาทเดียวที่ยังแบบถูกทาสีดำนะคะ แล้วก็มีความยาวนานมากกว่า 400 ปีนั่นเองค่ะ
おはようございます。โอ้มาแล้วมาแล้วสวยหล่อมากเลยอ่ะ
はい、こちらの松本城おもてなし隊と申しまして、私が3代目の城主小笠原秀政と申します。
わらわが妻の徳姫と申しまする。
よろしいお願いいたそう。うん。
เขาพูดภาษาเก่าโบราณใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาเรียนยังไงอ่ะ
昔の言葉今話されてます。
ああ、さようにござる。
それは自分でなんか勉強されたりとか。
いつの時代の。
これな、戦国時代から江戸時代にかけてでございますかな。まあ勉強したというよりも蘇ったゆえにな。昔からこう喋っておったんじゃ。
失礼しました。
さようにさように。うん、さように。
おお、長生き。 <laughs> 昔の日本と現在の日本は違いますか？
全然違いますな。もう今西洋にかぶれてしまってるけどね。こちらはまだだいぶ、
映っておるものもそうじゃろ。
これも西洋のものか。昔はなかったんじゃこういうものはな。
これ何かわかりますか？
当時は驚いただろうな、こんなものな。映ってるぞ我ら。
ここに
映ってる映ってる、うん、映ってる。すごいな。
タイはご存知。
おお、タイか。微笑みの国と言われてる。おお、コップンか、そうじゃな。うん、言っておる。そうなのじゃよ。そう、タイの方々たくさんこちらに参られますのでな、我らタイの方々が写真撮る時の言葉をな覚えてしまってな、ヌンソンサムって言うんだよな、みんなな。そうなのじゃよ。 <laughs> いや、タイの皆様、ぜひな、我々こちら松本城にていつでもお待ちしておりますゆえに、ぜひ参られてくださりませな。
お待ちしております。
うん、お待ちしておるぞ。
どなたでしょう。
三代目城主小笠原秀政公の嫡男小笠原忠長と申します。
これ暖かそうですね。
こちら正真正銘のポリエステルでございます。
お持ちになっているのこれは何ですか？
はい、こちら軍配になります。これで指示を出します。士気を上げる、はい、軍勢の。はい。
และจริงๆ แล้ว 3 คนนี้เขาเป็นพ่อแม่ลูกกันค่ะทุกคน ถ้าไปปราสาทแล้วได้เจอทั้งหมด ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ
โอ้ยเอ๊ะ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 มาเต็มเลยอ่ะ ใครเนี่ย
私こちらの小笠原忠長様、それと今行かれた小笠原秀政様の一の家臣でございます。犬飼久友と申します。
犬飼さん。
毎日どんな訓練、体の運動とかどうしてますか？
朝一はまず走ります。で走りまして、次に鎧を着て歩き回ります。 <laughs> あとは事務作業。
事務作業。
<laughs>
事務作業もするんですか？
まあ大体次の戦いの時にどれだけ兵を動員できるのかであったりとか。はい、まずこちら腰刀と言います。今でいう名刺の代わりになります。これはね、名前が書いてあるわけではなくて、結構巧妙な鍛冶師が作るんですけれども、こういうものは自分の父親であったりとか、自分の上司、自分より上の侍からもらうという習慣がございました。なのでこれをもらった侍はずっとこれを大事にします。なのでこれを持ってると、あそこの家の息子さんだなとか、あそこの家臣さんだっていうのが分かるように昔はなっておりました。もうこちらの長いのは戦い用ですから、たくさん取り替えておりました。
おお、วันนี้ได้รับความรู้จากท่านเจ้าของบ้านและคุณนักรบเยอะเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วจุดเด่นของปราสาทนี้นะคะ นอกจากที่เป็นสีดำแล้วนะ อีกอันนึงก็คือตรงนี้เลยคือเป็นแลนด์มาร์คของปราสาทเลยนะคะ เป็นรั้วสีแดง เป็นห้องดื่มชาสำหรับผู้ยิ่งใหญ่เขามาทำทีหลัง ก็เลยแบบให้มันเป็นสีแดงสีมันก็ตัดกับปราสาทมันก็เลยเรียกว่าเป็นความสวยงามแล้วเป็นจุดเด่นของปราสาทมัตสึโมโตะนี้นะคะ
ดีจริงๆ
ได้ความรู้มาก
ใช่เข้าใจดีมากเลยอ่ะ
แล้วเขาแบบ
ทำแล้วดบทุกอย่างนะ
ใช่ คนญี่ปุ่นเขาไม่หลุดจากบทบาทเลย
<laughs>
自分のロールからね
ใช่ใช่
守ってる
守ってるอะไรนะใช้คำศัพท์โบราณ
ใช่ชอบมากเลยอ่ะ
ありがとうございます
สนุกอ่ะแบบมันรู้สึกเหมือนเขาก็รู้สึกเหมือนได้กลายเป็นคนคนนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วใครที่มาญี่ปุ่นแนะนำเลยนะคะ
โอ้มีสแตมป์
ว่าให้เอากระดาษมาด้วยสมุดสะสมอะไรเงี้ยสแตมป์รูปปราสาท 1 2 3ปุ้ง โอ้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะทุกคนเพราะว่ามันจะปั๊มได้แค่ที่นี่เท่านั้น ชู โอ้นี่สวยจังเลย
ที่พวกเรามาตอนนี้คือฤดูใบไม้ร่วงค่ะ แต่ว่าปราสาทมัตสึโมโตะเนี่ยสวยในทุกๆฤดูเลยนะคะ จะว่าไปบิมเหนื่อยแล้ว ขอไปนั่งรถลาก แล้วให้อิสกะเดินตามแทนดีกว่า
ますよ。はい。1、2の3で。はい。
บายบาย
เดินตามเขาไปนะคะ
บายบาย
じゃあ
บ๊าย
ไปแล้ว
20 分
บาย
นะ
ぐらいで、あっち行ってこっち行ってここ戻ってくるから。
はい。
はい。
お願いします。
何すごい有名な人なんだって、あなた。
ちょっとですね。
<laughs> まず、お城の大きさの話します。目の前に大きな通りがあって、信号3つこっち見えてますよね。
はい。はい。
3つ目の信号のあたりに大手門って名前の門、
はい。
お城の入り口があったんです。
ええ。
だから、この大通りもビルが建ってるとこも元はお城の中です。
ああ、そうなんですね。
野球場8個9個入るぐらい大きかったんだって。
おー。
ただね、今みたいにここから人が入れてしまうと、
はい。
最初の入り口とここ最後の入り口、
はい。
まっすぐになっちゃうから、
はい。
敵がアタックしやすいでしょ。
はい。
だから、今そこで止まっちゃってるお堀って言って川みたいな
おー。
水が張ってるウォーターモールがちゃんと昔はぐーっと一周して、こっから入れなかったんです。
はい。
だから2番目の門はこっち。敵が入れないのはいいけど味方も入れないと困っちゃうでしょ。ということでこっちに2番目の門。
<laughs> はい。
あ、すごいわかるじゃん、日本ね。
わかりますよ。
これが2番目の門で、太鼓門って名前がついてます。
はい。うん。
2時間に1回、ここで太鼓が鳴ってたんです。
ああ。
なんでかっていうと、そこに昔のお役所、
はい。
セテホールみたいなのあって、働いてる人がいて、時間、時計わかんないでしょ。
はい。
だから太鼓で時間を教えたから。
ああ。
太鼓門。目の前にあるこれ石垣という石の壁は昔のまんま。
はい。はい。
これ22.5トンもあって、こう、
これがやばい。
昔は機械も車もないから、
はい。
本当にたくさんの人は集めないと運んでこれません。
はい。
だから、これ門作った殿さんが、俺が命令したらこんなにたくさんの人が言うこと聞くんだぜ。俺偉いでしょ。
ああ。
入ってすぐのとこに分かりやすくドーンとでかいの。
はい。
これ matsumoto 城だけじゃないですよ。いろんなお城に大きい石1 個置いてあります、大体。
うーん。はい。面白いよ。
あ、結構早いね。
すごい。初めていろいろ知った。
本当よかった。
よかったよかった。
下から1、2、3、4、5段になってるから5階に見えるけど、本当は6階なんです。
おお。
2階と3階に見えてるところの間、
はい。
2階の屋根の下に1個階隠してあるの。一番安全でしょってことで、今でいうシェルターじゃないか
ああ。はい。
とか、あとは秘密の会議するんじゃないかとか、
はい。
いろんな説があります。
はい。
いろんな説があるってことは、ちょっと本当のことまだちゃんと分かってないよってこと。
なるほど。
<laughs> とりあえずあるよと。
<laughs> จริงๆแล้วปราสาทเนี่ยนะคะไม่ใช่ที่ที่เจ้าของปราสาทอาศัยอยู่เขาจะอาศัยอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้แบบสร้างขึ้นมาแสดงความยิ่งใหญ่ เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่เป็นคนยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ค่อยขึ้นบันไดหรอกใครมันจะขึ้นไปถึงขึ้นไปนอนถึงข้างบนนั้น
撮影スポット。
はい。
赤い橋に黒い城。だから色もいいし、格好もいいから、旅行ガイドの松本城の写真って大体これです。たくさん穴開いてますよね。
うん。はい。
長い四角、長い四角と小さい真四角。
うん。うん。
長い四角が弓矢、真四角が鉄砲。
ああ。
松本城は全部で115も
おお。
この穴、狭間って言うんだけどね。
多い。え、その中人そんなにいたんですか？
多分そんなにいない。 <laughs>
<laughs>
実はその武器を持ってないことを
うん。
バレないようにするためっていう説もあるから、だからそんなたくさん人いない。で、
はい、はい。うーん。<laughs>
<laughs> 建物の一番下にちょっと斜めの出っ張り、
うん。
石垣よりはみ出てるとこありますよね。
はい。
石を落としたり、
あ
あとは熱い油かけたり、
あ。はい。
溜めてある
あ
うんちとかおしっこ、
あ。はい。
そういうものを上からバッと巻いて敵を落とすと。
ああ。
実はね、松本城って敵が来たこと一回もないの。
はい。ハロー。あー、 <laughs> 楽しんでね。イエーイ。
なんだ？
そうだよ。
そうだよ。
<laughs>
ได้เรียนประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นจากคุณลุงเยอะมาก หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณคุณลุงมากค่ะ
これもめっちゃワイワイしたよ。
是俺も言われた。
見た。<laughs>
YouTuber、YouTuber って。
うん。 <laughs> ออกจากปราสาทมาแล้วค่ะ
ครับผมหนาวมาก
อิซากะยังไม่ได้ถ่ายรูปปราสาทเลย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาใหม่ก็ได้ครับ
และอย่างที่บอกไปว่าจังหวัดนากาโนะมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มาก ที่เมืองมัตสึโมโตะนี้เขาก็เลยมีบ่อน้ำที่เกิดจากทางน้ำไหลตามธรรมชาติที่ไหลลงมาจากเทือกเขาแอลป์อยู่ทั่วเมืองเลยค่ะ
ฤดูร้อนนะน้ำเย็นมากๆดูแต่ว่าฤดูหนาวอะน้ำอุ่นจริงหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ ก็เมื่อวานที่บอกไงว่ามันอุ่นน่ะ
<laughs> ก็อากาศเย็น
ก็เนี่ย
เย็นเกินไปก็เลยน้ำอุ่นรู้สึกอุ่น
ใช่
องศาต่างไม่ต่างกันนะ
มันไม่อุ่น มันไม่อุ่น
องศาไม่ต่าง
มันไม่อุ่น
ก็ มันไม่อุ่นเลยอะก็เย็นมาก อืม ดีดีดี
ลองให้แล้วหนึ่ง
โอ้
เขาทดสอบแล้วว่าน้ำนี้มีคุณภาพที่ดื่มได้นะคะ
ดูแล้ว ใช่ใช่ใช่
昔ここ賑やかやったんですね、町として。でも一回人が少なくなるんですよ。
はい。はい。
でもまたもう一回賑やかな町に帰ってきてほしいということで、このカエルがモニュ。
<laughs> หน้าตา
โอ้ย
มันดูทรมาน 苦しそうだよ。
อืม
เฮ้ย ตรงนี้นั่งดีอ่ะ เรามีโต๊ะวางของกินดื่มกาแฟอ่ะชนแก้ว
บรรยากาศดีอะชงแก้วเย่ชงแก้วทิพย์
ข้ามไป เย่
เย่ ทำไมนาฬิกาอยู่ขนาดนี้อ่ะอันนี้นี้
ไหนอ่ะ
อยู่โน่น อยู่นี่แล้วก็
อ๋อ
อีกอันหนึ่งนะ
ก็เขาเป็นคนตรงต่อเวลา
นาฬิกาใหญ่ๆเหรอ
คนญี่ปุ่นรักเวลาต้องดูนาฬิกาตลอดเวลา
ถามสิ
และตรงนี้นะคะเป็นถนนที่เป็นแบบย่านเมืองเก่าแล้วก็มีของขายใช่ไหมเรียกว่านาวะโดริ
นาวาเตโดริ
นาวาเตะโดรินะคะก็อยู่ตรงเจ้าซามูไรกบนั่นนะคะซามูไรคางคกนะเดินไปเรื่อยๆดูซิมีอะไรบ้างโอ
ครับ เฮ้ยมีคน้น่ารักเยอะแยะเนอะ
จริง
นี่กบเต็มเลย
นี่มันเมืองกบ
นี่
อ่ะ
สวัสดีครับ บีมチャンネルへようこそ
<laughs> มันดูล้วนๆนะ
若返りの水。
อุ๊ยอันนี้คือบ่อน้ำที่กินดื่มแล้วจะกลายเป็นเด็กน่าจะไม่แก่
เฮ้ย กินสิ ไอ้ดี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 
<laughs> เฮ้ยจะไม่แก่จะไม่แก่ฉันจะไม่แก่ทุกคนที่เห็นบิมหน้าเด็กไม่ใช่อะไรนะนี่เลย
อ่า เออ
เคล็ดลับ เฮ้ย แผลทั้งตัวแผล
เอากลับไหม
อยากจะเอาใส่ขวดเอาใส่ขวดกลับไปขายไม่ใช่เอาใส่ขวดกลับให้แม่
กลับ
ให้แม่ให้พ่อ
ดีดี
พี่ทาคาระเอากลับไปให้ภรรยา ขอให้มีความอ่อนเยาว์ตลอดไป
สาธุ
<laughs> น้ำพอมาไหลลงมาจากภูเขาเนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆแบบว่าเป็นจุดที่น้ำทางน้ำผ่านอ่ะแล้วคนสมัยก่อนเขาก็จะไปหาดูว่าเอ๊ะตรงไหนว่าน้ำมันจะผ่านเขาก็ไปหาขุดขุดแล้วมันก็ฟู่ขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นบ่อน้ำเพื่อให้คนในบริเวณ Matsumoto เนี่ยนะคะใช้ที่นี่ไม่ได้มีแค่จุดเดียวหรือ2จุดที่เราแนะนำไปมีหลายจุดเป็น10จุดเลยนะคะที่
ใช่ 10 10 15
มีน้ำออกมาแบบเนี้ย ชอบน้ำนี้ที่สุด
ที่ใกล้ๆถนนคนเดินจะมีศาลเจ้าหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเป็นศาลเจ้าที่ขออะไรก็จะสมปรารถนา งั้นไปขอกัน
เดี๋ยวเราไปสักการะที่ศาลเจ้านี้กันนะคะ เขาบอกว่าพรทุกอย่างที่ขอจะเป็นจริงได้ ก็จะขอให้เรามี follower 1 ล้าน
1 ล้าน
ในปีหน้า
ครับผม
ทำไป
<laughs> これはナイフとフォーク使うのかな。うん。
เอาใหม่
แน่นอนเลย อืมอร่อย
ตรงนี้เป็นย่านเมืองเก่านะคะ ชื่อว่าย่านนากามาจิโดรินะคะ ก็จะเป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เข้ากับปราสาท ดูสภาพหลังคานะทุกคน เขาก็ทำแบบเหมือนแบบญี่ปุ่นเก่าๆ ก็จะเป็นหลังคาประมาณนี้
ใช่
ทำให้เราเดินแล้วก็ได้บรรยากาศว่านี่เรามาเมืองเก่าสมัยหลายร้อยปีที่แล้วนะคะ อ๋อ นี่ไงพุดดิ้งที่ทำเหมือนมายองเนส
อ๋อ <laughs>
เฮ้
สวยปะ โอ้ เล็กมากเลยอะ
สวยมาก มีน้ำสะอาดมากมาย น้ำเยอะขนาดไหลเป็นน้ำตกอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ไหลมาจากเขาเยอะมากๆเลยนะเนี่ย แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะหอศิลป์ของเมือง
ครับ
Matsumoto ซึ่งเป็นหอศิลป์ที่มีผลงานของศิลปินดังๆ เยอะแยะเลยเฮ้ยวันนี้เห็นพวกศิลปินเขาชอบใส่หมวกแบบนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง <laughs>
วันนี้บีมก็เลย ทำตัวให้เป็นคนที่มีศิลปะ
อืม
ไปหาหมวกมาเร็ว
<laughs>
<laughs> และนี่นะคะก็ถึงแล้วนะคะกับพิพิธภัณฑ์ศิลปะ
ครับ
หอศิลป์ของเมือง Matsumoto นะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นผลงานดีไซน์ของอาจารย์คุสมะยาโยอินะคะ
คุซามะยาโยอินะครับ
สวยมากๆเอกลักษณ์ก็คือจะเป็น
จริงด้วย จุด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 
การใช้จุดนะคะ แล้วก็มาทำเป็นลวดลายให้สวยงามนะคะ ซึ่งเขาก็จะแบบสวยตั้งแต่ตรงทางเข้าเลยนะ มีดอกไม้มีตึกนะคะ
อืม
แล้วก็ข้างในก็จะมีผลงานศิลปะของศิลปินอีกมากมาย
ถูกต้อง
นะคะข้างในอาจจะถ่ายไม่ได้เนาะ
อ๋อมาสมุ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
อยากดูต้นมาเองนะครับ
ใช่
ผลงานที่จัดแสดงส่วนใหญ่จะเป็นของอาจารย์คุสมะยาโยอิที่เป็นศิลปินระดับโลกค่ะ เพราะว่าที่นี่คือบ้านเกิดของท่าน แต่ว่าผลงานที่หมุนเวียนการจัดแสดงของศิลปินท่านอื่นก็มีนะคะ
อลังการมากเลยนะครับเป็นสวย
สวย ชอบห้องที่เป็นกระจกเป็นแบบเป็น chandelier
อ๋ออ๋ออ๋อก็ดีนะแล้วก็
สวย ห้องที่เป็นจุดๆที่จุดเยอะๆอะแล้วห้องมืดอะ
อะไรเนี่ย มีจุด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  ไฟจุดจุดจุดห้องมืดห้องมืด
สวยมาก
อยู่แค่เท่า20 นาที20 วินาทีเท่านั้น
ทุกคนถ้าใครสนใจศิลปะเนาะ
อืมอืม
ก็มาดูที่เมือง Matsumoto นะคะ เพราะมีศิลปินระดับโลกอยู่ที่นี่ด้วยนะ
ครับ แล้วก็เราจะไปปราสาทมัตสึโมโตะอีกครั้งนะครับ
เพราะอะไร
<laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ
ค่ะ ก่อนกลับค่ะทุกคนพาอิสกะไปเติมเต็มความหวานนะคะถ่ายรูปกับปราสาทก่อน
ใช่
เย
เย้้พอใจมากเลยได้ถ่ายรูปหลายรูปแล้วครับ
ได้ถ่ายรูปที่ปราสาทแล้ว เมื่อเช้าแอบถ่ายอยู่คนเดียวอิสกะไม่ได้ถ่ายก็มาจบคลิปไปแล้วทุกคนที่ปราสาทแล้วกันเพราะว่าสวยมากๆนะคะ
<laughs> ใช
อยาก่ให้ได้มาเที่ยวเมือง Matsumoto กันจังหวัดอะไรนะ
ครับ นากาโนะนะครับ
ค่ะ 1วันที่ทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่นบีมอยากให้ทุกคนแวะมาที่เมืองนี้ด้วย
ครับผม
นะคะ
ได้ความรู้เยอะแยะเลยนะครับ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกับครั้งหน้าบีมกับอิสกะจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นที่ไหนรอติดตามนะ
เย้ เย้
เย้
ไปกันเลย
บายบาย
บ๊ายบาย
ทุกคนก่อนเราจะเข้าไปข้างในเจอพี่คนไทยเที่ยวคนเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วนี่หนักไหมคะเนี่ยนี่มีของแค่นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ที่มาเที่ยวเหรอคะ
ใช่
หนักมากเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวง่ายไหมคะฝากบอกหน่อย
ง่ายค่ะ คนญี่ปุ่นใจดีพยายามช่วย
จริงเหรอ
ใช่
ญี่ปุ่นเปลี่ยนไปไหมคะ
ขอบคุณขอบคุณที่เปิดประเทศสักที
<laughs> มัตสึโมโตะมัตสึโมโตะมัตสึโมโตะ
มาซึโมโตะมาซึโมโตะมาซึโมโตะมาเอ๊ะ
<laughs>